สวัสดีครับมาพบกับการรีวิวตัวละครของเรา วันนี้มาพบกับน้องมาริน่าจอมพลเรือที่ทั้งสวยทั้ง X ของเรานะครับ เริ่มต้นเราก็ทดสอบโดยการโจมตีธรรมดาก่อนนะครับ การโจมตีของมารีน่าเนี่ยจะเป็นการโจมตี 4 จังหวะนะครับ ก็คือการโจมตีครั้งแรกเนี่ยเป็นการโจมตีวงกว้าง แล้วก็ต่อด้วยการฟันฟันแล้วก็แทง ซึ่งลักษณะการโจมตีของมารีน่านะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูอย่างอันนี้ เราจะเห็นว่าโจมตีโดนทั้ง 2 ตัวนะครับ ทั้งที่มีตัวหนึ่งอยู่ด้านหลัง ก็คือการโจมตีครั้งแรกเนี่ยฟันรอบตัวแล้วพุ่งไปหาเป้าหมาย ซึ่งพุ่งไกลมากนะครับ ส่วนการโจมตีครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 เนี่ย จะฟันอยู่กับที่ไม่ค่อยขยับนะครับ แต่สำหรับการไล่หรือไล่ฟันเป้าหมายเนี่ยถือว่าเพียงพอเลยนะครับ ถ้าเป้าหมายไม่วิ่งหนีเนี่ยคือโดนเต็มๆทั้งชุดแน่ๆนะครับ ยกเว้นแต่ว่าใน PVP วิ่งหนีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนท่าพิเศษนะครับ มารีน่าจะมีท่าพิเศษตะขอตัวนี้นะครับ ซึ่งท่าตะขอเนี่ยเอาไว้ดึงศัตรูมาหาเรา จะดึงตัวที่อยู่ไกลที่สุดในระยะนะครับ เข้ามาหาเรา ซึ่งถ้ามันดึงใน PVP เข้ามาได้เนี่ย คงจะบอกว่ามันโคตรพระเจ้านะครับ แต่ยังดีใน PVP มันดึงเข้ามาไม่ได้ มันได้แค่deal damage นะครับ damage ก็อย่างที่เห็น 9,000 ก็จะประมาณเท่ากับฟัน 3 ทีประมาณนั้นนะครับ ส่วนท่าประจำอาวุธของเขาก็คือจะเป็นแบบนี้ ใช้ได้ทั้งศัตรูทั่วไปหรือบอสก็ได้นะครับ ก็คือกดใช้ท่าปุ๊บแล้วก็สร้างอาณาเขตขึ้นมา ตัวไหนที่อยู่ในอาณาเขตก็จะโดนท่ายิงไปเรื่อยๆ ประมาณ 8 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าท่าโอเค ส่วนที่ข้อดีนะครับก็คืออย่างที่เห็นเลยมารีน่าเนี่ยการโจมตีรวดเร็ว แล้วก็โดนเป้าหมายง่ายนะครับ ส่วนท่าตะขอนี่ก็สร้าง damage ได้ระยะไกล ส่วนท่าไม้ตายนะครับ ตอนใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถฟันต่อไปด้วยกันได้ ข้อดีของการโจมตีของน้องจะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยสามารถใช้งานได้หมดนะครับ หวังผลได้เลย นี่คือความสามารถทั่วไปของตัวมารีน่านะครับ การใช้งานของมารีน่านะครับ ถ้าเป็นในการลุยเนื้อเรื่องหรือสู้ศัตรูทั่วไปเนี่ย มารีน่าถือว่าเป็นตัวสำคัญมากนะครับ เพราะหน้าที่ของเขาคือรับ damage พร้อมทั้งสร้าง damage ได้อีกต่างหาก แล้วมี skill ที่เอาไว้ support เพื่อนในทีมได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ perfect ในเรื่องนี้มาก ส่วนการสู้ในโคลูเซียมนะครับ มารีน่าก็ถือว่าเป็นตัว top อันดับหนึ่งที่ใช้งานกัน เพราะว่าเป็นตัวแท้งที่เก่งที่สุดเลยก็ว่าได้ ส่วนใน PVP ด้วยความสามารถโดยรวมนะครับ พวก party buff อะไรต่างๆ และความสามารถในการไล่ล่าเหยื่อ การโจมตีของมารีน่าและความถึกทนนะครับ มารีน่าก็ถือว่าเป็นตัวที่ ลง arena ได้นะครับ แล้วก็ใช้กันอยู่จำนวนมากเลย เนื่องจากน้องเป็นธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำแต่ว่าแพ้ธาตุดิน แต่น้องสามารถตบตัวธาตุดินคว่ำได้นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือมารีน่าเนี่ยเป็นตัวที่ เหมาะกับการใช้งานในทุกๆด้านนะครับ เรามาดู status กับ skill ของมารีน่าที่ 5 ดาวเลเวล 63 ปลดพลังเรียบร้อยนะครับ พลังโจมตีของมารีน่าเนี่ยจะอยู่ที่ 597 ซึ่งถือว่าสูงนะครับ อยู่ในกลุ่มพวกตัวทำ damage เลย HP 19,000 ก็ถือว่าสูงมากๆนะครับ ส่วน Defense 361 361 นี่ต้องเรียกว่าโคตรสูงนะครับ ประมาณว่าถ้าในเกมเต็ม 10 คะแนน มารีน่าก็จะได้คะแนนประมาณ 20 นะครับ ในส่วนของ Defense คือมันถึกมากๆ ถึกโคตรๆ แล้ว damage มันมีนะครับ พลังมันก็เยอะ นี่คือ status ของมารีน่าที่ว่ามันเก่งโกงแท้งได้ดีมากนะครับ ด้วยความสามารถของมันตรงนี้ ถัดมาเรื่อง skill นะครับ party buff ของมารีน่าเนี่ย HP บวก 40%นั่นก็หมายความว่ามารีน่ามันไปอยู่กับทีมไหนก็ได้ นะครับ HP ทุกคนจะเพิ่ม 40%ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ เป็นแบบ buff ที่เลิศเลยล่ะอันเนี้ย เพราะว่าทุกคนใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะลุยเนื้อเรื่องโคลูเซียม arena ทุกอย่างอันนี้มีผลหมด ซึ่งถ้ามารีน่าใส่โล่ได้นะครับ ก็คงคิดไม่ออกเลยว่าพลังป้องกันมันจะหนาขนาดไหน อาจจะไร้เทียมทานชนิดที่ว่าไม่มีใครเอาลง ถ้าโจมตีธรรมดาของมารีน่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือ ทั้งวงกว้างแล้วก็พุ่งเข้าหาแล้วก็ต่อเนื่องรวดเร็ว แล้วมีท่าพิเศษด้วยก็คือการเหวี่ยงตะขอ ซึ่งถ้ามารีน่ามีอามาดะอยู่ ตะขออันเนี้ยมันจะปาไปได้ไกลมากนะครับ แล้วก็เพิ่มความแรงด้วย ส่วนท่าต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็คงจะเห็น ท่า chain combo ของมารีน่า ก็คือสร้างความเสียหาย 250% แต่ข้อดีของมันก็คือสร้างเกราะน้ำให้กับทุกคนในปาร์ตี้ 20% ซึ่งถ้าพูดจริงก็คือแบบ มันฮีโร่ตัวอื่นมันไม่มีความสามารถแบบนี้ไง สร้างเกราะแล้วมันทบได้ด้วยนะ เวลาสมมติสู้บอสนะครับ มันก็จะเก็บโล่เพิ่มไปได้ ส่วนท่าพิเศษตอน 5 ดาว มารีน่าเมื่อเหวี่ยงตะขอไป พลังป้องกันจะเพิ่มอีก 30% 5 วิ โอ้โห โคตรถึกเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งมันเหวี่ยงตะขอได้ เกือบตลอดอยู่แล้วล่ะ โดยรวมนะครับ ทั้ง status ทั้ง skill ของมารีน่าเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าไม่มีอะไรที่ไม่ได้ใช้ ทุกอย่างนะครับมีประโยชน์หมดใช้ได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ ถือว่าเป็นตัวที่เป็น meta อันดับหนึ่งอย่างแน่นอน ตัวนี้ถ้าจัดอันดับผมให้อยู่ในระดับ SS เลย เพราะกล้าพูดได้เลยว่าใครที่มีมารีน่ากับอามาดะนะครับ แล้วปั้นมาแล้วนะ ทุกคนจะเอาตัวนี้ลงทีม 100% นะครับ ไม่ว่าจะโคลูเซียมอารีนาลุยด่านก็เถอะ มารีน่ามันจะต้องมีอยู่หนึ่งในนั้นนะครับ ไม่ว่าทีมคุณจะทีมธาตุดินธาตุมืดธาตุอะไรก็เถอะ มารีน่ามันบอกไปด้วยนะครับ ไม่เชื่อไปดูได้เลย มารีน่าจะไปอยู่กับทุกทีม ไม่ว่าทีมคุณจะมีอะไรก็เถอะ มารีน่าบอกไปด้วย และทุกคนก็ให้ไปนะครับ ด้วยความสามารถอันสมบูรณ์ของเขานะครับ ถ้าใครยังไม่มีมารีน่าเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ควรมีอย่างที่สุดนะครับ เพราะว่าไปได้ทุกงาน ก็ขอบคุณครับ